เบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ อาเซียนกำลังกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของโลก เมื่อสหรัฐและจีนต่างต้องการให้ไทยเลือกข้าง แต่ไทยจะยอมเป็นเพียงหมากในกระดาน หรือจะสร้างเส้นทางของตัวเอง นี่คือเรื่องลับที่กำหนดอนาคตไทยและทั้งภูมิภาค ฟังแล้วคุณจะมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อาเซียนในสมรภูมิโลกใหม่ คุณเคยสังเกตไหมว่า โลกในทุกวันนี้กำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เราคิด เมื่อก่อนเรามองมหาสงครามว่าเป็นเรื่องของปืนใหญ่ รถถังและกองทัพ แต่ตอนนี้มหาสงครามใหม่กำลังเริ่มขึ้นโดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงสงครามแห่งอำนาจ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเศรษฐกิจ การทูตและเทคโนโลยี อาเซียน ภูมิภาคเล็กๆที่เราอาศัยอยู่นี้กำลังถูกจับตามองจากทั้งสองขั้วมหาอำนาจของโลก ขั้วหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา ผู้ครองความเป็นเจ้าโลกมายาวนาน อีกขั้วหนึ่งคือจีน ผู้ท้าทายที่กำลังพุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว และคำถามใหญ่ก็คือ ไทยในฐานะหัวใจของอาเซียนจะเลือกข้างไหน ลองนึกภาพดูนะครับ อาเซียนเหมือนสนามประลองที่มีขนาดมหึมา ใครครองได้ ก็เหมือนถือกุญแจไขไปสู่ครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจโลกในอนาคต ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะอาเซียนมีประชากรกว่า 600 ล้านคน และเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในโลกด้วย ทุกบริษัทข้ามชาติ ทุกกองทัพ ทุกประเทศมหาอำนาจ ต่างอยากได้ใจอาเซียน และในบรรดาทุกประเทศนั้น ไทยกลับเป็นหมากสำคัญที่ทั้งสหรัฐและจีนไม่อาจมองข้าม ไทยอยู่ตรงยุทธศาสตร์พอดี เป็นเหมือนประตูเชื่อมอินโดจีนกับโลกภายนอก มีอ่าวไทยที่เปิดสู่ทะเลจีนใต้ และยังมีเส้นทางเศรษฐกิจที่จีนกำลังลงทุนหนัก ตั้งแต่รถไฟความเร็วสูงจนถึงท่าเรือน้ำลึก แต่เรื่องไม่ได้ง่ายขนาดนั้น หากไทยเอียงไปทางสหรัฐ จีนก็อาจมองว่าเราเป็นภัยคุกคาม หากไทยโน้มไปหาจีนมากเกินไป สหรัฐก็พร้อมจะตัดสิทธิพิเศษ กดดันทางการเมือง และเล่นเกมเบื้องหลัง คุณเห็นหรือยังครับว่าทุกก้าวที่ไทยก้าวไป ไม่ใช่แค่การทูตธรรมดา แต่มันคือการเดินบนเชือกเส้นบางที่มีเหวลึกอยู่สองด้าน และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไทยไม่ใช่แค่ประเทศเล็กที่ต้องรอให้ใครเลือก แต่ไทยเองก็มีไพ่ที่สามารถพลิกเกมได้ ไพ่ใบแรกคือ ความสัมพันธ์อันยาวนานกับสหรัฐ เราเคยเป็นพันธมิตรหลักในสงครามเวียดนาม ไพ่ใบที่สองคือความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจีน ทั้งทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสายสัมพันธ์คนไทยเชื้อสายจีนที่มีอยู่ทั่วประเทศ ดังนั้น เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่คำถามว่า ไทยจะเลือกข้างไหน แต่เป็นเกมว่าไทยจะใช้ความสัมพันธ์เหล่านี้เพื่อเอาตัวรอดอย่างไร ในตอนถัดไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่า สหรัฐอเมริกากำลังทำอะไรลับๆอยู่เบื้องหลัง เพื่อกดดันให้ไทยเลือกข้าง และทำไมสหรัฐถึงมองว่าไทยคือกุญแจสำคัญของอินโดแปซิฟิก นี่คือเกมที่ไม่ใช่แค่การเมือง แต่คือเกมชี้ชะตาอนาคตของไทย และของอาเซียนทั้งภูมิภาค คุณพร้อมจะเดินไปกับเราต่อหรือยัง
เกมลับสหรัฐกดดันไทยให้เข้าร่วมพันธมิตร คุณอาจสงสัยทำไมสหรัฐอเมริกาถึงให้ความสำคัญกับไทยมากขนาดนี้ ทั้งที่ในสายตาคนทั่วไป ไทยก็แค่ประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สำหรับวอชิงตัน ไทยคือหมากลับที่อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมใหญ่ทั้งภูมิภาค ย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น ไทยเคยเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามีฐานทัพอากาศอู่ตะเภา ฐานทัพโคราช และการสนับสนุนกองกำลังอเมริกันในสงครามเวียดนาม ทั้งหมดนี้ทำให้ไทยกลายเป็นดวงตาและหูของสหรัฐในภูมิภาค แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่สำหรับสหรัฐความสัมพันธ์เก่าเหล่านั้นไม่เคยจางหาย และในยุคปัจจุบัน สหรัฐกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่จากจีน จีนขยายอำนาจทั้งทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และการทหาร ถ้าสหรัฐต้องการปิดล้อม หรืออย่างน้อยก็ถ่วงดุลจีน อาเซียน คือเวทีที่พวกเขาต้องเข้ามามีบทบาท และในอาเซียน ไทย คือหัวใจของอินโดจีน เป็นประเทศที่มีจุดยุทธศาสตร์และความสัมพันธ์สองขั้ว หากไทยเอนไปข้างใดข้างหนึ่ง ทั้งสมดุลของภูมิภาคจะเปลี่ยนทันที นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราเห็นสหรัฐเคลื่อนไหวอย่างหนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาผลักดัน Indo-Pacific Strategy ที่พูดชัดเจนว่าจะสร้างเครือข่ายพันธมิตรเพื่อต้านอิทธิพลจีน เราเห็นการเชิญไทยเข้าร่วมการซ้อมรบร่วมโคบราโกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เราเห็นความพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทหาร หลังจากที่เคยห่างเหินเพราะการเมืองภายในไทย และที่สำคัญเรายังเห็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจ เช่นการเจรจาการค้า การลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยีอเมริกันที่แฝงด้วยเกมกีดกันจีน แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังน่ากลัวกว่านั้น สหรัฐไม่ได้มาแค่เสนอแค่มิตรภาพ พวกเขายังใช้เครื่องมือกดดัน ตั้งแต่สิทธิมนุษยชน การเมืองประชาธิปไตย จนถึงการค้า เพื่อบังคับให้ไทยเดินตามกรอบที่สหรัฐวางไว้ ลองคิดดูสิครับ เมื่อไทยซื้ออาวุธจากจีน เสียงเตือนจากวอชิงตันก็ดังขึ้นทันที เมื่อไทยหันไปหานโยบายใกล้ชิดกับปักกิ่ง สหรัฐก็รีบส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเยือน กดดันทางตรงและทางอ้อม นี่คือเกมลับ เกมที่ดูเหมือนมิตร แต่แท้จริงแล้วคือการวางกรอบ เกมที่ใช้ทั้งแครอทและไม้เรียว ให้ไทยรู้สึกว่าถ้าเดินตามสหรัฐจะได้ความช่วยเหลือและเทคโนโลยี แต่ถ้าไม่อาจถูกตัดสิทธิประโยชน์ กดดันและถูกทำให้โดดเดี่ยว และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ สหรัฐไม่ได้ต้องการแค่มิตรภาพผิวเผิน แต่เขาต้องการให้ไทยกลายเป็นฐานที่มั่นในการถ่วงดุลจีนในภูมิภาคนี้ คำถามคือ ถ้าไทยเลือกสหรัฐเต็มตัวจริงๆ เราจะได้อะไร และเราจะเสียอะไร ไทยอาจได้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยี การทหาร และความสัมพันธ์ทางการค้า แต่ในขณะเดียวกัน เราจะเสี่ยงกับการถูกจีนตอบโต้ทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง นี่คือทางสองแพร่งที่เต็มไปด้วยกับดัก เดินไปข้างหน้าเหมือนมือมองไม่เห็นคอยผลัก และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยทุกยุคต้องชั่งน้ำหนักอย่างระมัดระวัง ในตอนหน้าเราจะพาคุณไปเจาะลึกอีกขั้วหนึ่ง จีน ผู้ที่ไม่ใช่เพียงแค่คู่แข่งของสหรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นเงาที่ใหญ่โต ปกคลุมไทยทั้งด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความมั่นคง แล้วคุณจะเห็นว่าการเลือกข้างไม่ใช่แค่เรื่องของการเมือง แต่มันคือการเลือกระหว่างอนาคตสองแบบที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เกมลับของสหรัฐกำลังดำเนินไปเงียบๆ แต่ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนอนาคตไทยทั้งประเทศ คุณพร้อมหรือยังที่จะมองเข้าไปในเงาของจีนที่กำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ
เงาลับจีน บทบาทที่ไทยไม่อาจปฏิเสธ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางสิ่งบางอย่างมันใกล้ชิดจนเราแทบไม่ทันสังเกต เหมือนเงาที่ติดตัวเราไปทุกที่ แม้เราจะหันหน้าไปทางไหนก็ตาม และสำหรับประเทศไทย เงานั้นก็คือจีน จีนไม่ใช่เพียงประเทศเพื่อนบ้านใหญ่ แต่คืออารยธรรมที่ฝังรากลึกในชีวิตประจำวันของคนไทย เรากินอาหารจีน ใช้สินค้าจีน และคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก ก็เป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทย ลองมองไปรอบๆคุณสิครับ ตลาดใหญ่ๆทั่วไทยเต็มไปด้วยสินค้าจากจีน ตึกสูงระฟ้าที่เกิดขึ้นในกรุงเทพหลายแห่ง ก็มีเงินทุนจากจีนอยู่เบื้องหลัง และถ้าเรามองไปในระดับภูมิรัฐศาสตร์ จีนกำลังทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การค้าขาย พวกเขากำลังสร้างโครงข่ายอำนาจผ่านโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI เส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยลาวจีน โครงการท่าเรือน้ำลึก การลงทุนด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่คือการปักธงแห่งอิทธิพลของจีนในภูมิภาค คุณอาจถามว่า แล้วไทยได้อะไร คำตอบคือ ไทยได้โอกาสทางการเงินมหาศาล จีนคือคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวใหญ่ที่สุด และเป็นตลาดที่เปิดกว้างให้สินค้าไทยจำนวนมาก แต่ในอีกด้านหนึ่ง เมื่อเราใกล้ชิดกับจีนมากขึ้น เราก็เสี่ยงที่จะถูกผูกมัดโดยไม่รู้ตัว ลองคิดภาพดูสิครับ ถ้าวันหนึ่ง ไทยต้องการออกนโยบายที่ขัดกับผลประโยชน์ของจีน เราจะทำได้จริงหรือไม่ หรือว่าเสียงกระซิบจากปักกิ่ง จะดังพอที่จะทำให้ไทยต้องลังเล นี่แหละครับ คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่ากับดักอิทธิพลจีน และที่น่าสนใจก็คือ จีนไม่ได้เข้ามาในฐานะที่เป็นคู่แข่งอย่างเดียว แต่เข้ามาในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ ที่พร้อมจะอุ้มชูทางเศรษฐกิจ นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายประเทศรวมทั้งไทย รู้สึกว่าการอยู่ใกล้จีนก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ความจริงคือ โลกนี้ไม่มีของฟรี จีนอาจไม่กดดันตรงๆเหมือนสหรัฐ แต่ทุกโครงการใหญ่ ทุกการลงทุนมหาศาล ล้วนมาพร้อมกับสายใยบางๆที่รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ไทยอาจพบว่าตัวเองไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเดินไปในเส้นทางที่จีนปูเอาไว้ นี่คือเกมที่ซับซ้อนที่สุดของไทย เพราะถ้าเราเอนเอียงไปทางสหรัฐ เราเสี่ยงถูกจีนกดดันทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าเราใกล้ชิดกับจีนมากเกินไป เราก็เสี่ยงที่จะถูกสหรัฐตัดสิทธิ์และโดดเดี่ยว คำถามจึงไม่ใช่ว่า ไทยจะเลือกข้างไหน แต่คือ ไทยจะเล่นเกมสองหน้าได้สำเร็จหรือไม่ ลองย้อนมองประวัติศาสตร์ดูสิครับ ไทยรอดจากมหาสงครามหลายครั้ง เพราะเรารู้จักปรับตัว รู้จักประนีประนอม และรู้จักใช้ความสัมพันธ์สองขั้วเพื่อรักษาเอกราชของตัวเอง แต่ในยุคนี้ เกมมันยากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะทั้งสหรัฐและจีน ต่างก็มีเครื่องมือที่ส่งพลัง ทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และกองทัพที่จะทำให้ไทยไม่มีทางหนีออกไปจากกระดานได้เลย อีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ตอนต่อไปน่าสนใจยิ่งกว่า ในตอนหน้าเราจะพูดถึงทางแยกสุดท้าย ว่าแท้จริงแล้วไทยจะเลือกข้างใด หรือว่าไทยกำลังพยายามสร้างข้างของตัวเอง เงาของจีนใหญ่เกินกว่าจะมองข้าม แต่ก็หนักหน่วงเกินกว่าจะก้าวเข้าไปโดยไม่คิด ไทยจะเดินต่อไปอย่างไรเมื่อทุกย่างก้าวมีราคาที่ต้องจ่าย
ทางแยกสุดท้าย ไทยจะเลือกข้างหรือสร้างข้างของตัวเอง คุณเคยยืนอยู่ตรงสี่แยกใหญ่ในยามค่ำคืนไหมครับ รอบตัวมืดสนิท มีเพียงไฟสองทางสองด้าน ทางหนึ่ง สว่างด้วยแสงสีแดงสด อีกทางหนึ่ง สว่างด้วยแสงสีน้ำเงินเข้ม แต่คุณกลับรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเดินไปทางไหน มันก็อาจจะพาคุณไปสู่กับดักบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนของประเทศไทยในเวลานี้ หลังจากที่เราได้เห็นเกมของสหรัฐและเงาลับของจีน คำถามใหญ่ก็คือ ไทยจะเดินไปทางไหน ถ้าเราเลือกสหรัฐ เราอาจได้เทคโนโลยีใหม่ ความมั่นคงทางทหาร และความสัมพันธ์กับโลกตะวันตก แต่เราก็เสี่ยงจะเสียตลาดจีน และถูกแรงกดดันทางเศรษฐกิจถาโถมเข้ามา ถ้าเราเลือกจีน เราอาจได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล ได้การลงทุนและการค้าขยายตัว แต่เราก็เสี่ยงจะถูกมองว่าอยู่ใต้ร่มเงามหาอำนาจ และอาจเสียพันธมิตรสำคัญฝั่งตะวันตก แต่มีทางที่สาม ทางที่ไทยเคยเดินมาแล้วหลายครั้งในประวัติศาสตร์ คุณคงเคยได้ยินคำว่าไผ่ลู่ลม ไผ่อาจไม่แข็งแกร่งเหมือนไม้โอ๊ก แต่เมื่อพายุพัด ไผ่กลับไม่หัก มันลู่ตามแรงลม แล้วกลับมาตั้งตรงได้ใหม่ นี่แหละครับ คือยุทธศาสตร์ของไทยตลอดหลายศตวรรษ ปรับตัวเร็ว รู้ว่าเมื่อไหร่ควรโน้มไปข้างหนึ่ง และเมื่อไหร่ควรผ่อนแรงกลับมาตรงกลาง ลองย้อนมองประวัติศาสตร์ดูสิครับ ไทยเคยรักษาเอกราชได้ แม้รอบด้านเต็มไปด้วยจักรวรรดินิยมตะวันตก เราเคยเลือกที่จะประนีประนอมมากกว่าปะทะตรง และนั่นทำให้เรารอดจากการเป็นอาณานิคม คำถามคือ ในศตวรรษที่ 21 นี้ เราจะยังใช้กลยุทธ์เดิมได้หรือไม่ เพราะโลกทุกวันนี้ซับซ้อนกว่าเดิมมาก ทั้งสหรัฐและจีนต่างก็มีอำนาจที่ผูกพันลึกซึ้งในระบบโลก การเดินสายกลางอาจไม่ง่ายเหมือนในอดีต แต่ก็อาจเป็นหนทางเดียวที่ทำให้ไทยรักษาอิสรภาพเชิงยุทธศาสตร์ไว้ได้ และอย่าลืมนะครับ ไทยไม่ได้อยู่ลำพัง เรายังเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน หากอาเซียนสามารถรวมพลังได้จริง มันอาจไม่ใช่แค่การเลือกข้างระหว่างสหรัฐหรือจีน แต่มันคือการสร้างข้างใหม่ ข้างที่สามที่ยืนด้วยตัวเอง ลองจินตนาการสิครับ อาเซียนที่มีประชากรกว่า 600 ล้านคน เศรษฐกิจใหญ่ติดอันดับโลก และมีทรัพยากรทั้งทะเล ภูมิศาสตร์ และพลังงาน ถ้าเรารวมกันเป็นปึกแผ่น อาเซียนเองก็อาจกลายเป็นขั้วอำนาจที่ทั้งสหรัฐและจีนต้องเกรงใจ แต่คำถามก็คือ ไทยจะเป็นผู้นำผลักดันแนวทางนี้ได้หรือไม่ หรือว่าเราจะยังคงวนเวียนอยู่กับการเลือกข้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่คือจุดที่ทุกคนต้องคิดตาม อนาคตของไทยอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอียงไปหาสหรัฐหรือจีน แต่อาจขึ้นอยู่กับว่าเราจะกล้าสร้างทางของตัวเองหรือไม่ นี่คือทางแยกสุดท้ายที่ประเทศไทยต้องเผชิญ ไม่ใช่แค่เลือกข้าง แต่คือการเลือกว่าเราจะเป็นผู้เล่นหรือเพียงหมากในกระดานของมหาอำนาจโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรเลือกทางไหน?